พวกคิดนะกูตีนแต่ไอ้เหี้ย โอ้มันตีกูไอ้เหี้ย
โอ้โฮ ไก่ตีว่ะ
ไอ้ไอ้เชฟว่ามึงตายมึงตายเพราะไก่ไม่ได้เนี่ยมาจับไก่กัน
เดี๋ยว เดี๋ยวใครจะตายเพราะไก่วะ
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้ ไอ้ห่า โคตรกวนตีนเหรอ
ไปนั่งตีซอมบี้งูแบบ มีแบบเครดิตพวกนี้เว้ยคือแบบก็เลยมาทำเพราะว่าผม stream เสร็จแล้วผมก็มาลองเล่นอีกซ้ำอีกรอบหนึ่งคือมันมีฉากนี้จริงๆก็มาเล่น ว่าไม่รู้ว่าอยากเล่นแค่นี้แหละ <laughs> เร็วไอ้เหี้ยมึงกด ready ดิ
อ้าว ก็มึงเปิดคลิปอยู่อะ เออ
เออเปิดคลิปแล้วอ่ะทิวนี่ทิวนี่ทิวนี่กูมีอะไรให้ดู
ฮะ กูได้เล่นเป็นคริสเฉย
กูมึงเล่นเป็นคริสไงกูเล่นใช่ป่ะกูบอกมึงแล้ว เนี่ยมึงดูทำไมกล้ามแขนมันฟิตจังวะแล้วมึงดูในหนังดิไอ้เหี้ย
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
ในหนังมันก็ฟิตนะเว้ย
ฟิตในชิวมันนี่ชิวมันนี่มาทางนี้มาทางนี้ ไม่ได้มึงดู เห็นปะไอ้พวกคิดนั่นแหละไอ้สัตว์
เฮ้ ย ๆ ๆ ๆอะไรวะ อ๋อไอ้นี่ไง
ไอ้เหี้ยมันคืออะไรวะคือพวกมันเตียนตั้งตัวก่อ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 นเราเราให้มันมายืนแล้วค่อยยิงหัวแล้วก็ค่อยกด F นะเว้ยรอมันมาอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอาว่ะเอาว่ะ
Come on ยิงเลยยิงเลย
<laughs>
เอาเลยไอ้เหี้ยเออแบบนี้แหละไอ้สัตว์
เออ เหนอ
โอ้เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อ้าว มาดิ มาดิ ถอยเข้ามา ถอยออกมาก่อน ถอยออกมา
จิ้มเขาหน่อยไอ้เหี้ย
เฮ้ย สวย เออเอ๊ย
แล้วกูไปอยู่ทำไมหลังมันวะเออนี่นี่
มาดิ มา มาดิ มาดิ
สวัสดีวันเสาร์ สวัสด
มาดิ
ี
มาดิหมุนรอบ
ฮัลโหลโอ้ยเย็ดเค
กูหมุนรอบ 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 เฮ้ย โอ้โฮ ไอ้นี่ ไอ้
เออเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยกูรู้มันจะงอกออกมาไอ้เหี้ยต้นเกม
ไอ้เวรนี่เวรตะไล เวรตะไล เวรตะไลเอาเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยจากหลังมันได้ไงวะ
ๆๆ ๆมานี่มานี่
เออสวยครับ เออนี่จะคอมโบไป
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
เอ้ย เออ
เออ จับอยู่นั่นแหละไอ้ห่า
ระวังระวังระวัง ชิบหายละ
อื้อฮือ มานี่ มานี่
come on come on come on come on
ถอยออกมา ถอยออกมาถอยออกมา ถอยออกมา
ระวังเอ้ยไอ้เหี้ย
ถอยออกมาก่อน
เออถอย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 
ไป เชว่าใส่ชุดนี้แล้วเหมือนครูเลยว่ะ
ที่จะไปดูไก่ดิ สัตว์ไอ้เหี้ยเออมันเหมือนจริงด้วยแต่ตอนแรกกูเป็นหมอ
เหมือนจริงเหมือนจริง
แต่ตอนแรกกูเป็นหมอถอยถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
มา
ที่กูเดี๋ยวกูฆ่าไก่ก่อนด้วยฆ่าไก่ก่อนมา
เฮ้ยๆ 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 เอ๊ย
เอ้ยไหวเปล่าไหวเปล่า
อะไรอะไร อะไร
โอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยโอ้โฮ โดนบากหัวเต็ม
เออจิ้ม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  จิ้ม
ๆ ไม่ไหวแล้วนะกูไม่ไหวไม่ไหวแล้วนะ
ตั้งกาสปาร์ต้าตั้งกาสปาร์ต้าเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
มานี่
เออ
มานี่ เออ อุ๊ย
ตั้งกาสปาร์ต้าตั้งกาสปาร์ต้า
เฮ้ยเออ สวย
เออสวย
สวย
ตั้งกาสปาร์ต้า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 เออ
สวย มาดิคุกคีวงใน ไม่เลิกไม่จบ
ตั้งกาสปาร์ต้า
ไม่เลิกไม่จบ
มึงก็เนาะยกพวกจิ้มหายเลยไอ้เหี้ย
ไม่เลิกไม่จบสักที
โอ้โหโอ้โหไอ้เชฟว่าไม่เออเออ
เดี๋ยว ๆ ๆ โอ๊ย โอ้โฮ เอาอีกแล้ว สวย สวยสวย สวย มานี่ มานี่มานี่
ตอนแรกโอกาสก็ใช้นะเว้ยแต่ไม่ทันนี่
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้พวกคิดยังบ้าไอ้เหี้ย
ไอ้เวร มไอ้นี่โคตรกวนตีน โคตรกวนตีน
ไอ้ตัวไหนไอ้ตัวไหนเสื้อเสื้อไหนที่ตีพวกกูนะเสื้อไหนที่ตีพวกกู
ไอ้ตัวแดงอะ
ตัวแดงสองตัวตัวซ้ายตัวขวา
ไอ้ห่า หน้าเหมือนกันด้วยนะ หน้าเหมือนกันด้วยนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้
เออจิ้มเข้าให้จิ้มเข้าให้
ย ๆ ๆ ๆเอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ มาดิมาอุ๊ย
ระวัง ระวัง ระวัง
ไอ้ห่านี่อีกแล้ว
เออเนี่ยมันไส้ไอ้เหี้ย
ระวังหลัง
เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหรอกไอ้เหี้ย
เอ๊ย เออมาดิ ไอ้ห่าจง
เฮ้ย
เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
โอ้ยเหี้ยเหี้ยกูหันมากูเจอนี่อีก
เออ เออ มาด
โอ้โหิ เสียอะไร
มาดิ มาดิ
ฮะ
มามาดิ
ฮะ ฮะ
มาดิ
ฮะเสียอะไร
เออเออเออ
เสียอะไร
เออเฮ้ย
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออสวย
มาดิถอยมา ถอยมา ถอยมา
ชิคมึงถอยกันถอยไปกันถอยไปกัน
ไป
ไม่มีเชี่ยมันฝ่าเอ้ยไปฆ่าไก่เปล่าพวกกูคนฆ่าไก่เปล่าวะ
น่าจะหมดแล้วแหละ รอบนี้กูว่า ไม่ต้องหรอก พวกกูโหดพอ
เออมาดิตั้งการสปาร์ตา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 เออเออสวย
รอมันมาก่อน เออเออ มาดิมาดิ
กด F ได้ F เลยนุ้ย
อ้าว เฮ้ย มาดิ
เออเออ
มาดิ สองต่ออะ
นี่ตัดตัดออกไม่ต้องใช้หรอกพวกมึงไงเอ้ย
สองต่ออะมาดิ เฮ้ย เอาอีกแล้วไอ้ห่าเออ
เออเชื่อว่าขายาว
สวย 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 เฮ้ย ๆ อ้าว เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ อะไรวะน่ะ อะไรเออ
เฮ้ยเชี่ยเหรอวะเชี่ยเหรอวะกูกดเร็วนุ้ยรู้ว่ากดไม่เร็ววะ
เดี๋ยว ๆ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  มานี่ มานี่ดิ เฮ้ย ๆ เอาว่ะ เอาว่ะเอา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
โอ้โหเออเออสวย เอ๊ะระวังหลังระวังหลังไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ย
มาดิ มาดิอุ๊ย ๆๆ ไอ้นี่อีกแล้วถอยก่อน
สวย
ถอยก่อน
เออจะขบพิเศษไปโอ้โหถอยก่อนถอยก่อนถอยจริงถอยจริง
ไป มา มาเล่นบนวะ
ไอ้ที่น้ำมันที่ยิงยิงถังยิงทางสีเหลืองที่เราทำไมก่อนรอทำมันยิงยิงทางสีเขียวนี้
ไม่มีๆ
ยิงได้ลองยิงดูหรอก
กูไม่มีอันนั้น
ไม่กระสุนเหรอเออเชื่อ
อ้าว เอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เออ
ถ้าพวกกูตายตอนนี้คือพวกกูอุบัติมากเลยด้วย
ปก ทางหนี พวกนี้ ไอ้พวกนี้ กูไม่ตายหรอกจริง
พวกพวกเชี่ยเนี้ยบ้าไอ้เหี้ยพวกเชี่ยเนี้ย
ไม่ตายหรอก ไม่ตายหรอกกูไม่ตายเออ
พวกเชี่ยเนี้ยบ้า จีกูขอตัวโอ้ย
โอ้โฮ
เควินเควินใจเย็นเควินเควินเหี้ยอะไรคริสไอสัตว์
อื้อฮือ เดี๋ยว ๆ ๆ
เอาเว้ยเอาเว้ย
มัน มันจะจับเหรอ มันจะจับเหรอ
เอาเว้ยเอาเว้ยเนี่ยมันชอบจับงี้ด้วยเหี้ย
จะจับเหรอ เฮ้ย เอาดิ
ระวังตัวนี้
เออ มาดิ
ระวังตัวนี้ระวังตัวนี้ระวังตัวนี้เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเอาอีกแล้วไอ้ห่า
เหี้ยเออ
เออ มาดิ
เควินใจเย็นเควิน
ไหน
แล้วโอ้โอ้โหโอ้โหเหี้ยโอ้โห
ไหน อ้าว เฮ้ย ๆ เดี๋ยว ๆ อย่า มึงอย่า อย่าตีนะ อย่าตีนะ หานี่ หานี่หานี่
ลุมจี้มันลุมจี้มันลุมจี้มัน
เออ หมดแล้วเปล่า?
เอออย่างงี้ดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูก่อนดูก่อนหมดยังวะ
หมดแล้วเหรอ? เฮ้ย
เฮ้ยมันยังยังเสียงเพลงไม่หมดเสียงเพลงไม่หมดแล้วหมดแล้ววะ
เฮ้ย ๆ ๆ ๆ จง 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 ระเบิด โอ๊ยอีห่านี่
ไหนอะโอ้
โคตรกวนตีนอะ
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
มาไอ้นี่นี่เองกูว่าแล้ว
เล่นมันกันที่แค่นี้ไอ้สัตว์กูตีนแตะไอ้เหี้ย
นี่ มานี่ มานี่มานี่
เออโดนปัดคอโดนปัดคอนี่ห้องเชือดห้องเชือดเดี๋ยวไม่ได้หลังมันอะ
เออเออ มาดิ
เออครูจับได้มึงมาตีตูดเอาตูดเอาตูดมาตีเอาตูดมาตี
มาดิ มาดิฟัน ฟัน
ตายมันตายละ
โอ้ หมดแล้วนี่หว่า
โอ้ come in Kurt
The locals were hostile and we had to use force.
เชี่ยเชี่ย
Contingency plans for this situation, do we?
<chuckles>
Roger on the locals, but your orders still
ไอ้ไก่
ไปไปไปตีไก่ปะตีไก่ปะตีไก่ฉลองตีไก่ฉลองไอ้ไก่หายเว้ย
ไก่อยู่ไหนวะ? ไป
ไอ้ไก่หายจริง
เอ้ยเอาว่ะไปหมดละหมดภารกิจพวกกูละ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่าไก่ก่อนดิเหี้ยฆ่าไก่ก่อน ไอ้พวกคิดเนี่ยกูตีนแต่ไอ้เหี้ย โอ้มันตีกูไอ้เหี้ย
โอ้โห ไก่ตีว่ะ
ไอ้ไอ้เชฟว่ามึงตายมึงตายเพราะไก่ไม่ได้เนี่ยมาจับไก่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวใครจะตายเพราะไก่วะ
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้ อย่า คุณจะตีเหรอ